สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ โอ้กำลังทดสอบลิฟต์นะครับ ว่าจะขึ้นได้ไหม
โอ
ป้กติวงสองไม่มีลิฟต์นะครับ
แต่มันสูงมากเลย
เอาโอ้ย เอาลงแม่จัน มอด เอาลิฟต์เซเวอร์ ใส่กับของปอมแปมกับของกันฮอตดี้ก็ได้
ผมว่าใส่ได้บ่
ใส่ได้ คันอุงอิงสั่งนะมันได้ไปทุกอย่างแหละลิฟต์อุงอิงก็สั่งมา เพราะว่าอุงอิงสั่งมันต้องได้ทุกอย่างไง
ใส่ได้บ่ตัวนี้บ่คะ
ใส่ได้ เป็นยังไง สองข้างอะเจเออตัวกลางนี่แหละสาระสำคัญ อุงอิงก็บอกที่ล่ะ
เศร้าพ่อ
อ่า
นี่ข่อยไปเอา
มัน
รับกันคืนนี้ในมันนุ่งเก่า
เอาคือว่าไรสายเบิ้งมาเนี่ย ไล่สายเบิ้งไหม เออ
ถอดเกาออก จากตู้โรยจ้ะ มันหลวมสามต่อสองโมง เห็นปะ
พี่น้องก็มาปูสาดปูเสียล้อแล้วครับนี่ ถุงยางถุงยางมาห้อง ถุงยางอยู่ในรถไอบีน่ะ เดี๋ยว ถ้าออกมาพี่เป็นถุงยังไงดอกถุงใส่เสื้อน่ะ
มันไม่เยี่ยมไม่ยามเสื้อมันก็ไปแล้วพ่อ
<laughs> มาเยี่ยมมายามเดี๋ยวมันก็ไปมาท่าน นี่บรรยากาศครับในงาน
มาโตยังตอนนี้ค่ะ
มันลิ้นซื้อเดี๋ยวมันก็เซา
ไม่วันนี้เฮ็ดอยู่ค่ะพี่ตีบ
<laughs> ไม้กำลังเฮ็ด
หาไม้หนูก่อน
จูนใส่อันที่เซเบอร์ฮอตดี้กันเลยเนาะ
ไม่มันนั่นก็ได้ อันเรียกว่าเรียกว่า
โอ้ ขอบคุณครับอีเมลมาได้ใส่เนี่ยครับ มาได้กันทะลม มาได้กันทะล่ม
เศร้าบ่เนี่ย
เสา
นั่งจังไดเนาะบัดนี้
เปลี่ยนได้ลูกมาเดี๋ยวพ่อถือให้อันนี้อ่ะ
ไปลูก
อ้าวบ่ได้แว่
เอาพี่หมอนไปใส่
แล่นเลยบ้านมาก
เดี๋ยวไปเตรียมของให้อีหลาอยู่
จับมือหมา
โอ้พี่น้องศรีสะเกษกันเอง มาให้กำลังใจกัน
มันกับบ่เศร้า
ไปทำงานแล้วจับมือหมาลูกสาว
หนูบอกพี่ละลูกหนูบอก
เศร้าเด้อฝนเด้ออุ๋งอิงมาแล้ว
แต่มันกลับไปแล้ว พ่อเบิ่งได้ด่านะ
มันเบิดยามฝนแล้วมันตกเล่นๆซื่อดอก ตกเพราะว่าให้พี่น้องฮ้อน ได้ครับ
โอ้ย
ถ้าเก็บซองมาบ่เบิด นี่ละ กลางเว้นเจ้าคือบ่ให้ฝนตกลูก
<laughs>
พ่อนนท์สู้ๆนะวันนี้
ครับเอาบ่
โตกอยู่น้ำกันได้อพ่อนนท์
ตกก็อยู่นำกันนี่ล่ะบ่หนีอย่าห้ามปลากัน
อยู่นี่ล่ะบ่หนีเด้ อยู่กับลูกสาวก่อนนะ
นั่นเซาแล้วเห็นบ่นั่นเอ้
เอาพี่หมอนไปไหนเนี่ย
ฝนเศร้าตกบ่ลูก
เออการ พาครึ่ง
เที่ยงนะที่เราองค์หญิง
เอาเนี้ยแหกครึ่ง
เต้าหนีเด้อ
ไปใช้ไม้พี่หมอน เอาไม้ไหมคะ เอาไม้มาจ้า เสาบอลเนี่ย
อุ้ย
ระวังไฟนะจ๊ะ
อ่ะ
เต็มหนาหนูเบิด
เอามีดแหกครึ่งแบ่ง
ไม่สิเศร้าก็เศร้าลูกคน
ใจให้ใจให้เด้อว่าติ
ตาหายมาก ตาดีเด้ พ่อเอก ไปลงกาวนะจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่อย่าจับเวทีนะ เศร้าบันทีบันเดดาเนี่ย หัวมอนมันเศร้า
ใช้ได้แล้วเหรอ
ฮะ มันสิเศร้าบ่คุณ แต่ว่าเราต้องเอาของหลบฝนก่อน เดี๋ยวไม่จะ
ไปเขาห่มกัน
โอ้ยขอรีนะแม่เรื่องนี้ก็ได้
เมลิดาเป็นเด้
นี่เลยครับ นี่คือจุดที่เราอยู่ครับ
ตกจังโมงก่อน
เอ็นแบงค์เร็วๆเอามาคุ้มก่อน
คือเวลาที่มัน
คิดถือ
จะตกแต่วันนี้มันมาก่อนเวลา
อันนี้มันอันนี้มั้ยเอาไกลๆมั้ย เอาเราทั้งคุณได้ไหม
จับเลยด้วย
เดี๋ยวนะอุ๋งอิ๋งลอง test ดูครับ อุ๋งอิ๋งลอง test ดู
ไม่ใส่
ไม่อยู่ไหนเนาะ
ไม่น้ำพี่หมอน
พี่หมอนพี่หมอน พี่หมอนขอไมค์หน่อยพี่หมอน
ดีนะการติดจะเป็น
ว่าสวัส
โอ้
หายไปหายไปบ่คือบ่คือ ต้องลองต้องลองคู่พะเยาขวัญ
บ่บ้าหรอก
นั่นพ่อลุงหลาน ไปรับตีบเหรอ
เช็คเช็คทดสอบ
ครับสวัสดีครับ
1 2 3 4
ครับ
เช็คเช็คทดสอบ1 2 3 4พี่บอส
ครับอยู่สาวน้อยครับสาวน้อย
แต่ว่า มอนิเตอร์ค่อยมาก ชื่อ
อยากอยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ
ภาษาไทยมอนิเตอร์ค่อยมาก
ตู้บ่ได้ใส่อยู่ครับ ตู้กองจริงๆอยู่
ครับผม
ลืมไปเช็คเช็ค
ครับ
ใส่ฟิว
ครับโอเคครับ
เอาขึ้นมาครับ
สวัสดีครับ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ ปิดพี่เอกนะเช็คเช็คเช็คเบามากแทบจะไม่ได้ยิน
จะออกเหรอ
เช็คทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3
เปียกเบิดเอาแค่แล้ว
ชื่อ
เปียกเบิดอะไรอยู่นี่
เช็คทดสอบ1 2 3 4 5 5 5เช็คเช็คทดสอบ
อยู่กับอบอุ่น
ทดสอบ one two
คือพี่บ่ได้ฮ้อนเนี่ย
เช็คเช็ค
พี่ไม่ได้ต้องการฝน
เช็คเช็คเช็ค
กันบ่ได้ต้องการ
คือบ่ได้ฮ้อนบ่ได้หยังเลย
เช็คเช็ค
อากาศมันดีแล้วมันควรจะ
เช็คทดสอบ1 2 3 4
เนาะ
5
นี่แหละที่ว่าต้องการ
ที่นี่
พี่หมอนพูดถูกครับ
เสียงจากเวทีลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงเช็ค
เช็คหยับเอากัน
ชื่อชื่อชื่อ
หามาแล้วพี่
เช็คเช็คทดสอบ1 2 3 4 5เช็คทดสอบทดสอบ
มันล่มมันล่มมันล่ม
ชี้เฮ้เฮ้ ไม่อุ๋งอิ๋งเช็ค ไม่อุ๋งอิ๋งเช็ค one check two
ลมพร้อมกูคือบ่บอก
บอกปู บอกปูแน่บอกปูแน่ อีหลาบอกปูบอก
เขาเถอะ
โอ้
อยู่กันแบบอบอุ่นนี่พี่น้อง
<laughs> เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ